สึจิงิริ หรือการฆ่าตรงทางแยกครับ คือในสมัยก่อนเนี่ยซามูไรเนี่ยบางคนที่มันมีจิตใจที่ไม่ดีนะครับ ก็จะไปแอบอยู่ตามซอกตามทางแยกตามมุมมืดนะครับ เพื่อฆ่าพวกประชาชนที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ชาวบ้านเดินมาทั้งผู้ชายผู้หญิงหรือเด็ก ก็จะโดนซามูไรผู้นั้นฆ่า เพื่อต้องการเพียงแค่ลองดาบของตนเองเท่านั้นเองที่ได้มาใหม่ คือดาบคาตานะใหม่นะครับ ก็ขอแค่ฆ่าเฉยๆนั่นแหละนะในช่วงก่อนยุคเอโดะเนี่ยเป็นอะไรที่การฆ่านั้นเกิดขึ้นง่ายมากในช่วงสงครามเซนโกคุนะครับนะแล้วก็ ในสมัยก่อนนะครับซามูไรที่ต้องการจะลองดาบใหม่นะครับเขาจะลองกับพวกศพนะครับหรือนักโทษที่รอการประหารครับนะพวกอาชญากรทั่วไปนะแล้วหลังจากการลองฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็จะทำการสลักชื่อของผู้ฟัน แล้วก็จำนวนศพที่ฟันไปด้วยในดาบตัวนั้นนะครับนะก็เป็นพิธีการที่ค่อนข้างจะโหดร้ายมากในสมัยก่อนก่อนยุคเอโดะนะครับ